ผมว่าคำแนะนำของดรปิยบุตรเนี่ยดีนะ มีอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าไปทำสิ มีอะไรที่มันเคลียร์ได้ก็เช่นกันครับก็เคลียร์ซะสิ
ประเด็นที่จะเป็นบทเรียนจากเรื่องนี้เริ่มจากดรพีทก่อนแล้วตกลง วางคำวินิจฉัยครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นบรรทัดฐานต่อไปยังไงบ้างตกลงสสหรือคนที่จะสมัครเนี่ยต้องระมัดระวังอะไรบ้างครับหลังจากนี้
ครับก็จริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ศาลเนี่ยไม่ได้มาวินิจฉัยแค่ประเด็นเดียวนะครับคือบางทีเนี่ยศาลอาจจะพูดง่ายๆเลยบอกว่าวินิจฉัยประเด็นสุดท้ายเมื่อไม่ใช่หุ้นสื่อแล้วไม่ต้องพิจารณาประเด็นอื่นยกเลย
คือวันนี้ถ้าเปิดถ้าเปิดมาบอก ไอ ที วี ไม่ใช่สื่อเนี่ย
เออ
จบแล้วไม่ต้องไม่ต้องมีข้อแรกข้อสอง
จบแล้ว ไม่ต้องมีข้ออื่นเลยก็ได้หลายๆคดีเนี่ยในคดีอาญาเนี่ยศาลท่านบอกว่าวินิจฉัยประเด็นนี้จบแล้วเพราะฉะนั้นประเด็นอื่นไม่ต้องมาพูดอีกอะไรเงี้ยแต่ผมเข้าใจว่าเคสเนี่ยศาลท่านต้องการพูดเพื่อให้เป็นบรรทัดฐานแก่นักการเมืองทุกๆท่านท่านจะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันทีหลังไม่งั้นเดี๋ยวท่านก็เอามาร้องในคดีอื่นอีกเสียเวลาเขาเรียกว่าคดีลกลงลกศาลเพราะฉะนั้นตัดสินทีเดียวเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมาวางหลักเลยว่าอ่ะโอเคงั้นต่อไปนี้คุณไปดูนะตอนนี้ท่านกำลังเตือนแล้วเฮ้ยใครที่คิดว่าคุณคุณถือหุ้นเดียวนะในบริษัทต่างๆเหล่านี้นะ อย่าลืมหนึ่งหุ้นนะไม่ต้อง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยแค่หนึ่งหุ้นเนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นหุ้นสื่อได้นะถ้าคุณถือเพราะตอนนี้ศาลท่านมองแล้วรัฐธรรมนูญปัจจุบันไม่ได้บอกในเรื่องของว่าอำนาจครอบงำไม่ครอบงำศาลไม่รัฐธรรมนูญไม่เคยเขียนงั้นคุณอย่าเพิ่งไปคิดเข้าข้างตัวเองอ่างั้นคุณไปเคลียร์เรื่องที่สองในเรื่องของมรดกในเรื่องของการเป็นผู้จัดการมรดกอันนี้ท่านก็ต้องไปเคลียร์ว่าโอเคถ้าต่อไปนี้ท่านจะได้รับมรดกอันที่เป็นหุ้นจากพ่อแม่ไปเช็คให้ดีๆมีหุ้นสื่อหรือเปล่าถ้ามีท่านบอกให้พ่อแม่เนี่ยเขียนพินัยกรรมมาชัดเจนเลยว่ายกให้คนอื่นมันจะได้ไม่ตกอัตโนมัติมาที่ท่านอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วนข้อที่สามอันนี้เนี่ยนะก็เตือนไปคุณธนาคุณคุณพิธาเองด้วยแหละเพราะเมื่อกี้ศาลท่านก็บอกไปแล้วว่าวันนี้มันยังไม่รู้ว่าจะประกอบกิจการไม่ประกอบกิจการแต่ถ้าวันนี้ท่านยังถือต่อในฐานะผู้จัดการมรดกก็ตามแล้วเกิดวันดีคืนดี
เดี๋ยวไม่เดือดร้อนอ่า
เขาประกอบกิจการ
เขาประกอบกิจการขึ้นมา แค่ไปจดแจ้งขึ้นมาปุ๊บวันแรกเนี่ยโดนเลยนะไม่ต้องประกอบไม่ต้องมีรายได้จริงนะแค่ได้ใบอนุญาตกลับมาวันแรกเนี่ย activate เมื่อไหร่ปุ๊บคุณโดนเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยไม่ได้เตือนคนอื่นเลยเตือนคุณพิธาเองนั่นแหละศาลท่านวินิจฉัยชัดเจนว่าโอเควันนี้ศาลท่านดูอะไรบ้างงั้นคุณพิธานะถ้าถามผมไปโอนหุ้นนี้ในฐานะผู้จัดการมรดกออกให้คนอื่นซะให้มันจบมันก็จะไม่มีปัญหา
คุณพิธาเคลียร์ให้กับน้องชายไปตั้งแต่ที่มีประเด็นตอนนั้นแล้วเนี่ย
อ่า
แต่แต่มันก็มองได้ว่าโอเคไม่สามารถจะเอาการประกอบกิจการในอนาคตมาตัดสินย้อนหลังได้ว่าวันที่คุณถือเนี่ย
ครับ
ครับ
ศาลก็ยังมีเส้นแบ่งว่าวันที่คุณสละออกไปแล้วโอนให้กับน้องชายไปแล้วและ ไอ ที วี ก็ยังไม่เป็นสื่อเนี่ย
ครับ
ก็ถือว่าจบไม่ได้ถือหุ้นสื่อเนี่ยนะครับอาจารย์อาจารย์มองยังไงว่าบทเรียนสำหรับนักการเมืองคนต่อไปกับเรื่องนี้
คือจริงๆเนี่ยนะครับยกเว้นแต่ว่าท่านถือมหาศาลมากเลยไอ้หุ้นสื่อเนี่ยนะ ถ้าไม่ใช่ทำแบบที่ดรพีรพัฒน์แนะนำโอนออกไปเถอะโอนออกไปเลยนะอย่าไปลูกเล่นแบบประเภทเอาไปฝากเอาไปอะไร และบ้านเมืองเนี้ยเราไม่มี trust เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มี trust มันย่อมไม่มี blind trust การที่จะบอกว่าเอาไปไว้ที่ trust อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีบุคคลที่เป็นคนกลางที่จะมาดำเนินการให้ท่านโอนไปก็เท่ากับไปอยู่ที่ท่านอยู่ดีนะครับอันที่สามก็คือว่าวันนี้ศาลท่านวินิจฉัยและแบบที่ดร.พีรพัฒน์พยายามอธิบายเนี่ยกฎหมายมากเลย มีทั้งกฎหมายมรดกมีทั้งหุ้นส่วนบริษัทมีทั้งบริษัทมหาชนนะมีทั้งสื่อสื่อสารมวลชนมีทั้งกิจการวิทยุโทรทัศน์มีทั้งเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย บางทีเวลาที่นักการเมือง ท่านจะเข้ามาเป็นฝ่ายนิติบัญญัตินะเพราะว่าเราเนี่ยเลือกสสสสย่อมต้องมาเป็นฝ่ายนิติบัญญัติท่านควรจะรู้กฎหมายบ้าง และยิ่งถ้าเกิดท่านบอกท่านมีผู้เชี่ยวชาญกฎหมายระดับต้นๆของโลกของประเทศเลยเนี่ยนะครับร่ำเรียนมาจากเยอรมันฝรั่งเศสอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
อาจารย์ก็ไปเหน็บเขาเนี่ย
เอาได้นี่พูดจริงนี่พูดตรง ท่านก็ต้องยิ่งระมัดระวัง
เออ
นะครับเพราะว่ามันบ่อยครั้งละ
ครับ
เอาจำเพาะแต่พรรคก้าวไกลเนี่ยท่านบ่อยครั้งละท่านพลาดอะไรเรื่องเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะครับคือเรื่องใหญ่เรื่องโตเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่หรอกแต่เรื่องเล็กๆน้อยๆบางทีมันรอดออกไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องระมัดระวังตรงนี้ ถ้าท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ผมว่าคำแนะนำของดร.ปิยบุตรเนี่ยดีนะ เขาจับจ้องอยู่ มีอะไรที่ไม่ควรทำก็อย่าไปทำสิ
อืม
มีอะไรที่มันเคลียร์ได้ก็เช่นกันครับก็เคลียร์ซะสิ
นี่นานๆจะชมอาจารย์ปิยบุตรนะเนี่ย
ผมเวลาเวลาท่านพูดอะไรถูกเดี๋ยวผมก็บอกว่าถูกถ้าพูดอะไรผิดก็บอกว่าผิด
อาจารย์